ทุกคนหยุดจ่ายค่าไฟถ้ายังไม่ได้ทำสิ่งนี้ อันดับแรกแตะลิงก์หน้าโปรไฟล์เพื่อติดตั้งแอป หลังจากนั้นไปดูขั้นตอนการจ่ายค่าไฟให้ได้เงินคืนกัน ไป อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปฝากกดติดตามกดแชร์ไว้ด้วยนะ ไปไปดูขั้นตอนกัน
ขั้นตอนแรกต้องติดตั้งแอป SHOP GENIX และแอป LAZADA ไว้ในเครื่องก่อนนะคะ หลังจากนั้นเข้าไปที่แอป SHOP GENIX ไปที่ร้านค้า แล้วแตะจ่ายค่าไฟ ก่อนกด Continue App ให้อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆของทาง LAZADA นะคะ เพื่อสิทธิและประโยชน์ของตัวเอง หลังจากนั้น แตะที่แว่นขยายพิมพ์จ่ายค่าไฟและเลือกค่าไฟฟ้า แล้วไปเลือกว่าเป็นไฟฟ้านครหลวงหรือไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หลังจากนั้นใส่หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า สิบสอง หลัก แล้วให้กด Generate Bill มันจะขึ้น detail ต่างๆของไฟฟ้าเรานะคะ กด Pay Now หลังจากนั้นให้เลือกการจ่ายว่าเราจะจ่ายแบบไหน ในที่นี้เอจ่ายกับบัตรเครดิตนะคะ ให้กดสั่งซื้อ ในการจ่ายครั้งแรกเขาจะให้กรอกข้อมูลต่างๆของบัตรเพียงครั้งเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจ่ายครั้งต่อไปก็มันจะมีให้อัตโนมัติแล้ว หลังจากนั้นให้กดสั่งซื้อ เพียงเท่านี้ก็จ่ายสำเร็จแล้วค่ะ